ขอเรียนเชิญที่กองอำนวยการ สถานีวิทยุก็ถ่ายทอดไปนะครับเดี๋ยวพิธีการตรงนี้เราก็จะเริ่ม
อาจารย์พงษ์เรากำลังจะเริ่มพิธีการผมไปช่วยอาจารย์ไม่ได้นะ
ครับไม่เป็นไรครับอาจารย์
เพราะไม่มีตัวเดียวแล้วก็อาจารย์ไปตามกำหนดการได้เลย
บุญโยปกรณ์นะครับกล่าวต้อนรับคณะวิทยากร ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
ขอบคุณใน ความกล้าหาญเสียสละของ พี่น้องพันธมิตรชาวเชียงรายทุกท่านทุกอำเภอด้วยความจริงใจนะครับ สิ่งต่างๆที่เราจะได้รับฟังในวันนี้ มันเป็นเรื่องของประชาธิปไตย เป็นเรื่องของการดำรงชีวิตของพวกเราในระบอบประชาธิปไตย เราไม่ได้ไปต่อต้านเราไม่ได้ไปปะทะกับใคร เราไม่ได้ไปด่าทอใคร เราต้องการที่มาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจโดยวิทยากรที่ เราได้เชิญมานะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับคณะวิทยากรจากกรุงเทพที่ท่านได้กล้าหาญเสียสละมาที่เชียงรายนะครับตั้งแต่ พลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์นะครับ พลเรือโท ประทีปชื่นอารมณ์ ครับ คุณสำราญรอดเพชรนะครับซึ่ง ถ้าใครเป็นพันธมิตรหน้าจอจะเห็นท่านในรายการสภา ท่าพระอาทิตย์ ทุกวันอยู่นะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือ ขวัญใจของประชาชนครับคุณพิชิตชัยมงคลนะครับคุณตั้ม ก็เจอหน้ากันหลายคนแล้วถ่ายรูปกันไปเยอะแล้วนะครับ ครับก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีแล้วก็ ด้วยความเสียสละ ที่ท่านได้กรุณามา ส่วนในภาคบ่ายนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านประพันธ์คูณมีนะฮะ ครับและดร.วรากรนะฮะนามสกุลสมานญาตินะครับ ซึ่งจะมา ลงเครื่องตอนบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นในตอนเช้าแม้ว่าจะล่วงเลยเวลาไปบ้างก็เรารับฟังจากวิทยากรที่มาพร้อมอยู่ในขณะนี้นะครับครับก็ขอต้อนรับทุกท่าน วิทยากรจากกรุงเทพก็ดีนะครับ จากท่านพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะครับจากเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปนี้ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ท่านพิธีกรก็จะได้ดำเนินการในเวทีต่อไปขอขอบพระคุณครับ
ครับ